สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมทันข่าว เก้านาฬิกากับผมวรัญชัยชูประเสริฐสุขครับตำรวจทางหลวงติดตามไล่ล่าขบวนการขนแรงงานข้ามชาติโดยพบเป็นแรงงานต่างด้าวครับลักลอบเข้ามาอัดกันอยู่ในรถอยู่ประมาณสิบแปดคนครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ารวบพร้อมคนขับเรียบร้อยแล้ว ตำรวจทางหลวงจับกุมผู้ต้องหาสัญชาติไทยซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานผู้ซ่อนเร้นช่วยเหลือหรือช่วยด้วยประการใดๆแก่บุคคลต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายเพื่อให้พ้นจากการจับกุมและยังได้จับกุมบุคคลต่างด้าวซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาอยู่และทำงานในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตครับสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงได้มีการสืบทราบว่ามีขบวนการนำพาหรือช่วยเหลือบุคคลแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเดินทางโดยใช้รถยนต์โดยใช้เส้นทางบ้องตี้เมืองกาญจนบุรีจึงได้นำรถวิทยุออกตรวจบริเวณถนนหมายเลข สี่ศูนย์สามสอง ต่อมาครับก็พบรถยนต์ต้องสงสัยลักษณะบรรทุกหนักและใช้ความเร็วสูงสีดำวิ่งมาบนถนนตรวจสอบภายในรถยนต์ครับพบเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในห้องโดยสารรถยนต์โดยเป็นชายและหญิงจำนวนสิบหกคนและพบบุคคลต่างด้าวนอนอยู่ภายในกระบะท้ายพร้อมกระเป๋าสัมภาระโดยมีผ้าใบสีดำปกปิดเพื่อปิดบังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งคนรวมบุคคลต่างด้าวพร้อมผู้ติดตามทั้งสิ้นสิบเจ็ดคนครับ นายสิทธิพันธ์ธนาเกียรติพินโยนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าราคาสุกรขุนหน้าฟาร์มปรับลดลงอย่างต่อเนื่องเหลือเพียง ห้าสิบสองถึงหกสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมซึ่งต่ำกว่าต้นทุนการผลิตส่งผลให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรทั่วประเทศประสบภาวะขาดทุนสาเหตุจากเศรษฐกิจชะลอตัวกำลังซื้อหดตัวและการบริโภคลดลงครับ ทางสมาคมก็ได้จัดกิจกรรมหมูสองโลร้อยนำร่องที่จังหวัดราชบุรีและชลบุรีในวันนี้และวันที่ ยี่สิบหก กันยายนก่อนที่จะขยายทั่วประเทศ หนึ่ง ตุลาคมนี้โดยมีการตั้งเป้าจำหน่ายหมูปลอดสารเร่งเนื้อแดงกว่า หนึ่งแสน กิโลกรัมเพื่อกระตุ้นการบริโภคและช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรงทั้งนี้ขอความร่วมมือผู้เลี้ยงรายใหญ่เก็บหมูเข้าห้องเย็น หก เดือนและจำกัดน้ำหนักสุกรเข้าเชือดไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมเพื่อเป็นการลดปริมาณเนื้อหมูส่วนเกินมาตรฐานทั้งหมดจะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อและค่อยๆดึงตลาดหมูกลับสู่สมดุลได้ในที่สุด กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเรื่องพายุรากาซาและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยฉบับที่สามโดยเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้ครับพายุไต้ฝุ่นรากาซาได้เคลื่อนเข้าใกล้เกาะฮ่องกงและเคลื่อนผ่านแนวชาย และเคลื่อนผ่านแนวชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศจีนผ่านเกาะไหหลำเข้าสู่อ่าวตั้งเกียในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนก่อนที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนจากอิทธิพลของพายุรากาซาทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรขอให้พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ด้วยครับ
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวอีกครั้ง สิบนาฬิกาสวัสดีครับ